บ้านเพไม่ได้มีแค่ทะเลและเกาะเสม็ด เรามีประวัติศาสตร์เป็นของตัวเอง เรามีศิลปะวัฒนธรรม เรามีงานหัตถกรรมเป็นของตัวเอง หนึ่งในนั้นก็คือผ้าตาสมุก การที่สืบค้นข้อมูลเนี่ยไล่เรียงลำดับมาทำให้เห็นว่าเพเมืองเล็กๆ แต่พระมหากษัตริย์ทรงเสด็จมา
เอกสารบอกชัดเจนว่าพระหัตถ์เลขาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าในคราวเสด็จ ที่เมืองระยองเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสิบเก้า บรรยายถึงเรื่องราวของชาวระยองว่าเขามีวิถีชีวิตอย่างไร เช่นมีการทำนา มีทำกะปิ และที่สำคัญบอกว่ามีการปลูกฝ้ายด้วย ถือว่าเป็นวัสดุในการที่ใช้ในการทอผ้า และก็มีการทอผ้าด้วย พระองค์ทรงชื่นชมมากว่าผ้าตาสมุกที่ทอที่เมืองระยองเนี่ยมีลักษณะที่สวยงามมาก ฝีมือดีกว่าที่กรุงเทพได้อีก
ไปหาข้อมูลเพิ่มเติม โดยมีทั้งข้อมูลที่ได้จากคนในพื้นที่เอง มีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร เช่น บันทึกของคุณเลี้ยงสิทธิชัย เมื่อ เจ็ดสิบเจ็ด ปีก่อน อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องผ้าตาสมุกที่เกิดขึ้นห่างกันหลายช่วงเวลาระหว่าง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปีที่แล้ว จนมาถึง แปดสิบ ปี ที่แล้ว
เรื่องของตาสมุกมีทั้งเป็นเรื่องของผ้าและก็เรื่องของหัตถกรรม เครื่องใช้ไม้สอย ที่ชาวระยองนะหรือว่าผ้าตะวันออกทั่วไปเนี่ยนะฮะก็ใช้กันทำด้วยวัสดุในท้องถิ่นเช่นพวกใบลานพวกใบตางเป็นสิ่งของที่ทุกบ้านต้องใช้
ผ้าตาสมุกที่นี่เขาจะมีเทคนิคเฉพาะตัว ในการที่จะสร้างสรรค์ให้เกิดลวดลายแบบวิจิตรพิสดารขึ้นมา แล้วก็เทคนิคนั้นเนี่ยต้องบอกว่ามันแอบซ่อนอยู่ในผ้าแล้วก็เรารู้สึกว่าคนโบราณช่างคิดมากแล้วเกิดสิ่งมหัศจรรย์ขึ้นบนผ้าแบบ คนสมัยนี้ก็ยังคิดไม่ถึง
ชมพูเออม่วงดำม่วงดำ ม่วง
ความน่าชื่นชมตรงนี้เราก็อยากที่จะให้ชาวระยองยุคปัจจุบันเนี่ยได้เกิดความภาคภูมิใจว่าบรรพชนของเขานั้นเนี่ยในอดีตสามารถที่จะผลิตชิ้นงานฝีมือดีมากเลยเป็นที่ชื่นชมขนาดพระมหากษัตริย์ยังชื่นชมเลยอ่ะแล้วปัจจุบัน ผ้าชนิดนี้สูญหายไปจากเมืองระยองเนี่ยประมาณแปดสิบปีแล้ว
ซึ่งวิถีชีวิตเนี้ยในอนาคตเนี่ยถ้าเราไม่รักษาไว้เนี่ยในฐานะของคนรุ่นใหม่เนี่ย มันก็สูญหายไปแล้วเราก็จะไม่มีอะไรไปพูดต่อในคนรุ่นต่อๆไปจนมาเกิดมาเป็นโครงการนี้สืบสานรักษาต่อยอดมรดกอันล้ำค่าของบรรพชนของเรามันทำให้คนได้ทราบนะฮะว่าระยองเราเนี่ยมีผ้าชนิดหนึ่งที่พิเศษกว่าคนอื่นตรงที่ว่า มันเป็นผ้าที่ถักทอสายใยนะความผูกพันระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์ กับประชาชนชาวระยองเกิดความตระหนักรู้ถึงคุณค่าแล้วก็สิ่งที่เรามี
หน่วยงานราชการของเราทุกภาคส่วน เราก็ได้มีส่วนร่วมสำคัญในการที่จะรื้อฟื้น
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยองก็ให้การสนับสนุนมีความต้องการที่จะผลักดันให้ผ้าตาสมุกเนี่ยเป็นผ้าอัตลักษณ์พื้นถิ่นประจำจังหวัดระยองใช้ความร่วมมือกันระหว่างโรงเรียนกับชุมชนในการขับเคลื่อน รื้อฟื้นผ้าตัวนี้ได้การที่จะทำให้การเรียนรู้หรือว่ากระบวนการถ่ายทอดหรือว่าตัวประวัติ ของผ้าตัวนี้สืบทอดต่อไปได้ไกลมากที่สุดก็คือการถ่ายทอดสู่เยาวชน
เพื่อให้ชาวระยองในยุคปัจจุบันนี้เกิดความภาคภูมิใจและสามารถที่จะต่อยอดผลิตภัณฑ์อันนี้เป็นอาชีพทำยังไงให้เรื่องราวของผ้าตาสมุกนั้นเนี่ยสามารถที่จะถึง พี่น้องชาวบ้านจริงๆเท่านี้ยังไม่พอโรงเรียนเพลักษมาตา จะส่งนักเรียนมาเรียนด้วยครับนะครับ
เป็นการสร้างทักษะใหม่ๆด้วยเช่นกัน เรื่องของการใช้ประณีตศิลป์ในการคิดในการทำในการออกแบบในการตัดเย็บมันก็จะมีทักษะอื่นๆที่ ต้องเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเพื่อให้การสืบสานมันสามารถดำเนินต่อไปได้ ก็ถือว่าเป็นการร่วมกันระหว่างชุมชนกับการอนุรักษ์วัฒนธรรมพื้นถิ่นด้านศิลปะหัตถกรรมการทอผ้า
เมื่อมีการรื้อฟื้นขึ้นมาเนี่ยผมมั่นใจว่าคนระยองในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยเขาต้องเกิดความภาคภูมิใจ